สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องอูหลานกำนันสุดนะคะ ช่วงเย็นค่ะลูกค้า พอดีไฟดับนะคะ ไฟเพิ่งมาค่ะแม่ค้าจะมารีวิวให้ลูกค้าชมคันนี้นะคะ แบบว่าคันนี้นะคะเราจัดเลยค่ะ เราจัดเต็มให้ลูกค้าเลยนะคะคันนี้ค่ะ เมกานะคะ ลูกค้าซีรีส์500นะคะ เป็นเครื่อง JO7E ค่ะ เป็นหัวแคปนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ มืดนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ สีเขียวมะนาวค่ะลูกค้าดูได้เลยนะคะ ขนาดมืดนะคะ แต่ว่าสีตัวรถนะคะ ยังเล่นแสงแบบสวยงามเลยนะคะ ลูกค้า
ยกเอาใส่ขึ้นนี่ครับออกให้ด้วยเนี่ยนี่
ตัดกับตัวแคปนะคะ เราใส่เป็นตัวเลดนะคะครอบแคปเลดนะคะ ให้ลูกค้าสีจะดูแบบว่าเล่นแสงเลยนะคะ ลูกค้าไอเปิดไฟอะน้ำเลยคันนี้นะคะ กระบะสเปคอู่นะคะ ลูกค้าความยาวกระบะนะคะ3.50 เมตรค่ะ รวมท้ายนะคะ
มันนี่บันไดขึ้นคุณแล้วครับ
เทสระบบไฟนะคะ ก่อนออกค่ะลูกค้า
ใส่ถังไว้บ่ลูก
ราวไฟนะคะ ลูกค้าด้านบนนะคะ หลังคาค่ะ เป็น3ชั้นนะคะ ลูกค้ากันฝุ่นหน้านะคะ ยื่นออกมาจากตัวรถนะคะกลางหลังนะคะ ลูกค้า25 เซนนะคะ โอ้ยมืดเลยค่ะ ฝั่งนี้ค่ะจัดเป็นท่อแฝดนะคะ แฝด3ค่ะปรึนีเดอร์ใหญ่จ้าคัดซีนอกนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะคันนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าจำได้นะคะคันนี้นะคะตั้งแต่ตอนเป็นหัวลากคัสซีนะคะ เป็นรถดับเพลิงนะคะ ลูกค้าที่เป็นหัวสีแดงนะคะ ที่แม่ค้ารีวิวไปแล้วว่าเป็นรถที่ใช้งานมาน้อยมากนะคะรถเสร็จเป็นเกือบเดือนนะคะ ลูกค้าแต่พอดีลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะกำลังทางไฟแนนซ์นะคะกำลังอนุมัติยอดนะคะ รุ่นนี้นะคะจัดได้สูงสุดนะคะ ลูกค้า 450,000 นะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจเนาะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าจะซื้อผ่านธกส.นะคะไว้มาชมนะคะ มาดูรถนะคะสอบถามรายละเอียดนะคะ กับทางอู่ของเราได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ ลูกค้าเบอร์โทรอู่นะคะ 086-329-7855 นะคะ อู่ของเราเปิดทุกวันนะคะ ลูกค้าไม่มีวันหยุดนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ แม่ค้าจบไปที่ 820,000นะคะ ลูกค้าจัดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ชุดเบาะ VIP นะคะ เต็มเบาะนะคะ ลูกค้า ส่วน เบาะกลางนะคะคันนี้มีมาด้วยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ พับลงได้นะคะ เบาะแคบค่ะด้านหลังนะคะ ลูกค้า อันนี้เราเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมออกแล้วค่ะ เครื่องเล่น MP3 นะคะ เราก็แถมให้ลูกค้าไปพร้อมนะคะ พื้นคันนี้นะคะ
หนาวอยู่มาเสียตาเลยวะ
เป็นหนังนะคะ ลูกค้าเป็นหนังมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าคงจำได้นะคะรถใช้งานมาแค่ 10,000 กว่ากิโลนะคะ ลูกค้าคันนี้สุดจัดจริงๆนะคะ ใช้งานมาน้อยมากเลยค่ะ ลูกค้ารถคือสภาพอะสวยมากเลยนะคะ คือนางฟ้าจริงๆค่ะ คันนี้นะคะ เจอกันนะคะคันนี้ เจอคันนี้นะคะอำเภออาจสามารถค่ะ101นะคะ ลูกค้า ดูค่ะ การ เล่นแสงของสีคันนี้นะคะ ลูกค้าสวยงามเลยนะคะ ทะเบียนเล่มพร้อมเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเอาไปพร้อมไปโอนได้เลยนะคะ หลังดำนะคะ ลูกค้าเป็นคิตตี้ค่ะ อันนี้เราตามใจลูกค้าเลยนะคะ สั่งได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนคือสั่งได้หมดเลยนะคะ บางโคลนล้อหลังนะคะ ลูกค้าเป็นเลสนะคะคันนี้ เป็นบางโคลนเลสเลยนะคะของเดิมค่ะจากนอกค่ะลูกค้า ล้อนะคะ เป็นฝาครอบค่ะ เป็นชุดฝาครอบล้อนะคะ แคปเลสค่ะ เงาวิ้งค่ะลูกค้าคันนี้
เราเห็นโอนยากบ่ บ่ โอนได้อยู่แต่มัน กรมขนส่งหัวหน้ากรมขนส่งนำเบายาก
สวยงามมากเลยนะคะ ลูกค้าลงตัวไปหมดเลยนะคะรอจัดค่ะคันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ผลงานอู่ร้านกำนันสุดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ